พี่เดี่ยวครับ
ว่าไงครับพี่ตัว
ทำอะไรครับผม
อ๋อเป็นพิธีกรอยู่ครับพี่
โอ้เป็นพิธีกรเลยเหรอครับพี่
ครับผมเป็นพิธีกรด้วย
อยากทราบเทคนิคในไม่ตื่นคนเวลาเป็นพิธีกรไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่มีเทคนิคพอจะบอกเขาได้ไหม
บางคนเขินอาย
เขินอาย
บางคนไม่สู้กล้อง
อ่าไม่กล้าสู้คนด้วย
อายเวลาคนดูคนดูเยอะๆแล้วสุรู้สึกอาย
ใช่ครับผม
ผมมีวิธีครับ
ทำยังไงพี่
ง่ายมากครับนะฮะใครที่อยากจะเป็นพิธีกรใครที่อยากจะแสดงออกความแสดงความสามารถต่อหน้าคนเยอะๆ
ครับผม
อย่างคนเยอะๆไม่รู้จักกันนี่ปุ๊บกล้าแสดงออกเลย
ครับผม
มีวิธีครับ
ทำอย่างไร
มือใหม่นะฮะ มีวิธีการง่าย ๆครับทำอย่างนี้ครับ
เนี่ย
เชิญได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับ อยากร่วมสนุกกับเรานะครับ ต่อคนต่อเครื่องเล่นนะครับ
พี่เห็นผมไหมเนี่ย
ง่ายๆ แค่นี้
โอ้โห
นะครับ น้องๆหนูๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ
โอ้
แค่นี้คนก็ไม่สามารถเห็นหน้าเราแล้ว
ครับไม่ตื่นคนด้วย
เราก็จะไม่อายแล้วครับ
โอ้สุดยอดครับผม
ขอบคุณมากครับ